สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2568 โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรมเช่นเคยนะคะ รายการ Stock News Update ของเราก็จะมารวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของวงการตลาดหุ้นตลาดทุนไทย ตลอดจนตลาดหุ้นทั่วโลกมาให้คุณผู้ชมประกอบการพิจารณากันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ ไปดูทางด้านตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีก็มีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ขณะที่หุ้น Novo Nordisk นั้นปรับตัวขึ้น หลังจากที่ข้อมูลบ่งชี้ว่ายาลดน้ำหนักของ Wegovy ของทางบริษัท ให้ผลในการปกป้องหัวใจที่ดีกว่ายาคู่แข่งของทางบริษัท Eli Lilly ทำให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นบวกไป 0.57% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.05% ดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.10% ขณะที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดทำการค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดวันแรงงานนะคะ โดยก็ถือว่าเป็นวันหยุดของทางรัฐบาลกลางในสหรัฐอเมริกาค่ะ ในเรื่องของการเฉลิมฉลองวันจันทร์แรกของเดือนกันยายนนะคะ ซึ่งเป็นการให้เกียรติและยกย่องในเรื่องของขบวนการแรงงานอเมริกัน ตลอดจนผลงาน รวมถึงเรื่องของการสนับสนุนแรงงานต่อการพัฒนาความสำเร็จในสหรัฐอเมริกาค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันที่ตลาด commodity กันต่อนะคะคุณผู้ชมไปดูราคาน้ำมันดิบดูไบเมื่อคืนที่ผ่านมากันค่ะ ก็มีการปิดปรับตัวกันนะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 65.65 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมายังคงปิดทำการอยู่ ขณะที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง 1.43% ค่ะ มาปิดอยู่ที่ระดับ 109.90 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ส่วนค่าการกลั่นเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวลดลง 1.50% มาปิดอยู่ที่ระดับ 3.41 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดคอเม็กซ์ปิดทำการเนื่องในวันแรงงานเช่นเดียวกัน ส่วนค่าเงินบาทเช้านี้นะคะ เปิดตลาดอยู่ที่ 32 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวานที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ 32 บาท 29 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยเฉพาะเหรียญบิตคอยน์เช้านี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 3,523,720 บาท ซึ่งใน 24 ชั่วโมงปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.45% ค่ะ อัปเดตภาพรวมของตลาดทั่วโลกกันแล้วนะคะ กลับมาดูภาวะการตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ระดับ 1,244.48 จุดนะคะถือว่าเพิ่มขึ้นบวกไป 7.8 จุดค่ะ หรือว่าคิดเป็น 0.64% โดยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 35,696,480,000 บาท ไปดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดกันค่ะ อันดับที่ 1 CPO ปิดอยู่ที่ 45 บาท เพิ่มขึ้นบวกไป 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 2.27% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,155,280,000 บาท อันดับ 2 KBank ปิดอยู่ที่ 170 บาท 50 สตางค์ เพิ่มขึ้นบวกไป 2 บาท หรือว่าคิดเป็น 1.19% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,468,760,000 บาทอันดับ 3 กราฟปิดอยู่ที่ 46 บาท 50 สตางค์ ลดลงไป 50 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 1.06% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,450 ล้าน 120,000 บาท อันดับ 4 PTT ปิดอยู่ที่ 31 บาท 50 สตางค์ เพิ่มขึ้นบวกไป 50 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 1.61% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,435 ล้าน 320,000 บาทและอันดับที่ 5 Advance ปิดอยู่ที่ 299 บาท เพิ่มขึ้นบวกไป 5 บาท หรือว่าคิดเป็น 1.70% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,359 ล้าน 560,000 บาท ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันนะคะคุณผู้ชม เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทย rebound กลับมาปิดในแดนบวก มาจากการซื้อของสถาบันในประเทศซื้อสุทธิอยู่ที่ 633 ล้าน 720,000 บาท นักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิ347 ล้าน 8 แสนบาท ส่วนนักลงทุนในประเทศขายสุทธิ 612 ล้าน 390,000 บาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ 369 ล้าน 130,000 บาท ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งเมื่อวานที่ผ่านมามีมูลค่าซื้ออยู่ที่ 17,435 ล้าน 340,000 บาท มูลค่าขาย 15,252 ล้าน 950,000 บาท เท่ากับซื้อสุทธิ 2,182 ล้าน 390,000 บาท คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 45.25% ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดโดยถ้าหากว่าเราไปดูย่อยๆโปรแกรมหุ้นที่ใช้โปรแกรมเทรดดิ้งนะคะ ซื้อขายสูงสุด 5 อันดับแรก ได้แก่หุ้นของ CRC Do Home Home Pro Global และ OKJ ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะเริ่มต้นสัปดาห์มาค่ะก็ถือว่าดัชนีนั้น rebound มีแรงซื้อกลับแล้วก็มีแรงการซื้อกลับมาเก็งกำไรนะคะรวมถึงเรื่องของความคาดหวังของทางการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั่นเองค่ะโดยตลาดก็ยังคงเชื่อมั่นนะคะว่ายังจะคงไม่ได้มีการยุบสภาในเร็วๆนี้และจะสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้ในการประชุมในสัปดาห์นี้ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งแนวโน้มวันนี้ค่ะนักวิเคราะห์ก็มีการคาดการเอาไว้นะคะว่าตลาดนั้นจะมีการแกว่งในกรอบแคบต่อไปจนกว่าจะมีความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าสภานะคะก็จะมีการกำหนดวันโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งจะทำให้ดัชนีนั้นมีการเร่งตัวขึ้นได้แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการกำหนดขึ้นมานะคะก็คาดการณ์ว่าตลาดนั้นจะยังคงแกว่งไซด์เวย์ค่ะโดยให้กรอบแนวรับไว้นะคะอยู่ที่ 1,235 จุดและแนวรับให้ไว้นะคะอยู่ที่แนวต้านอยู่ที่ 1,255 จุดค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ CPA XT ทุ่มงบ 8,000 ล้านฮุบ Renew Hope รุกขยายฐานลูกค้าธุรกิจฟู้ดเซอร์วิสในมาเลเซีย CPA XT ทุ่มงบลงทุนกว่า 8,000 ล้านบาท ส่งสยามฟู้ดเซอร์วิสเข้าซื้อหุ้น 100% ใน Renew Hope ในกลุ่มบริษัทที่มีกิจการผลิตนำเข้าและจำหน่ายอาหาร ภายใต้แบรนด์หลักที่ชื่อว่า Lucky Frozen ให้กับลูกค้ากลุ่มโรงแรม ร้านอาหาร ห้างค้าปลีกและค้าส่งในมาเลเซียฝากโบรกมีมุมมองบวกต่อดีลดังกล่าวคาดช่วยเพิ่มกำไรให้กับ CPA XT ปีละ 200 ล้านบาทแนะนำซื้อให้กรอบราคาเป้าหมายอยู่ที่ 21 บาทถึง 26 บาท ขีดเส้น 1 เดือนเคาะอู่ตะเภา UTA เรียกเงินคืน 4,000 ล้าน การบินกรุงเทพสุดทนให้เวลาภาครัฐ 1 เดือนก่อนยกเลิกสัญญาโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา 290,000 ล้านบาทพร้อมขอคืนเงินลงทุนไปแล้วคืนทั้งหมด 4,000 ล้านบาทหลังจากโครงการล่าช้าเกินกำหนดเอกชนมีสิทธิ์เลิกสัญญาได้พุทธิพงษ์มั่นใจแนวโน้ม BA ครึ่งปีหลังดีถ้าอากาศยานสมุยคึกคักวันนี้จับตาครม.เคาะปรับแผนก่อสร้างเมืองการบินใหม่ไม่รอรถไฟความเร็วสูง 3 สนามบินปชน.ไร้สรุปโหวตนายกพิชัยลั่นงบปี 69 ไม่สะดุด พรรคประชาชนหรือว่าปชน.ไร้ข้อสรุปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ณประชุมต่อวันนี้พิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยันการเมืองเกิดสุญญากาศไม่กระทบกับงบปี 69 ที่คำตัดสินของศาลอุทธรณ์รัฐบาลกลางสหรัฐเกี่ยวกับในเรื่องของ Reciprocal Tariffs หากว่าทำแพ้ทุกประเทศจะกลับไปใช้อัตราภาษีเดิมส่วนทางด้านบล.บัวหลวงเปิด2ฉากทัศน์ทางการเมืองไปสู่การยุบสภาคงเป้าดัชนีสิ้นปี 1,280 จุดแนะหุ้น Defensive อย่างเช่น WHAUP GPSC และ B กริม เอ็กโก้งบไตรมาส 3 แจ่มโรงไฟฟ้าลาวมักการหนุนเอ็กโก้มั่นใจผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ปี 68 ดีกว่า Q2 รับแรงหนุนโรงไฟฟ้าพลังน้ำลาวก๊าซสหรัฐและราคาขายไฟฟ้าที่แข็งแกร่งโรงไฟฟ้าเอเพ็กสหรัฐทยอย COD ทยอยรับรู้รายได้ QPL ฟิลิปปินส์ด้วยสัญญาใหม่ 15 ปี รอลุ้นเซ็น renew รอบ 2 2.1 รวมอยู่ที่ 448 เมกะวัตต์ชัดเร็วๆนี้เดินหน้าลงทุน 30,000 ล้านบาทเน้นพลังงานหมุนเวียนและก๊าซธรรมชาติตั้งเป้า RE 30% ภายในปี 73 โบรกแนะซื้อเป้าหมายอยู่ที่ 134 บาท SISB คงเป้ารายได้ปีนี้โต 10% หลังปรับขึ้นค่าเทอม 3.3% พร้อมกับหันเป้านักเรียนปีนี้เหลือ 4,700 คน จากเดิมตั้งไว้ 5,000 คน แม้มีนักเรียนใหม่เข้าระบบกว่า 800 คนแล้ว แต่นักเรียนออกจากระบบมากกว่า 700 คน หลังเศรษฐกิจไทยซบเซาค่าใช้จ่ายผู้ปกครองตึงตัว และทั้งหมดนี้ก็คือพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ค่ะส่วนรายการต่อไปกับรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะวันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษค่ะกับประเด็นที่น่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับทางบริษัทเคมีแมนจำกัดมหาชนหรือว่าซีแมนนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามีได้รับเกียรติจากทางหม่อมหลวงจันจุฑาจันทัศน์ประธานกรรมการท่านจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับทิศทางธุรกิจของทางซีแมนนะคะหรือว่าทางเคมีแมนในปี 2568 คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้นะคะทางช่อง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจตั้งแต่เวลา 9:15 น.ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะดิฉันและทีมข่าวของ Stock News Update ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน